เอาละครับทุกคนวันนี้นะผมก็จะพาทุกคนนะไปดูอัปเดตใหม่แล้วก็ข่าวสารใหม่นะที่กำลังจะมาในคืนนี้นะทุกคนซึ่งอัปเดตใหม่เนี่ยก็จะเป็นอัปเดตฮาโลวีน week 2นะจะเป็นฮาโลวีนสัปดาห์ที่2ซึ่งก็จะมีภาพประกอบจะเป็นเจ้าอพอลโลนะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะว่าเป็นยังไงแล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์รถนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันว่าไอ้สองอย่างนี้มันจะมาในรูปแบบยังไงนะมันจะมีอะไรบ้าง
2,000 years later.
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าทวิตเตอร์ของผู้สร้างนะทุกคนก็คือ Foxy โอเค แล้วก็เขาก็ได้โพสต์ไว้ว่า How many different model will arrive on our first ever licensed car replace แล้วก็ solve today puzzle to find the some more awesome news ก็คือเขาให้เราทายอะว่ารถที่กำลังจะมา มันจะมีกี่แบรนด์กี่รุ่นนะทุกคน มันจะมีกี่แบรนด์ แล้วก็ให้เรามาตอบคำถามนะเป็น puzzle ตรงนี้ ซึ่งโอเค ให้ทุกคนอะเข้าไปกดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลย แต่ว่าผมเข้าไม่ได้นะ ในคอมพิวเตอร์ผมเข้าไม่ค่อยได้ มันจะมีปัญหาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ แต่ว่าในมือถือจะเข้าได้นะ ทุกคนก็ลองเข้ามาดูนะในทวิต โอเค ซึ่งสำหรับใครที่ไม่อยากจะไปค้นดูก็ผมก็จะมาบอกตรงนี้เลยก็ได้ ซึ่งคำใบ้ที่เขาให้ก็คือ นี่เลยทุกคน two ก็คือ2นะทุกคน ซึ่งไอ้2เนี่ยผมคิดว่าคงจะหมายความว่า2คัน2แบรนด์อะไรประมาณนั้นนะ เพราะเขาบอกให้เรามาไขปริศนานะ ซึ่งปริศนานั้นก็จะเป็นการบอกนะว่ารถที่จะเข้ามามันมีกี่รุ่น กี่แบรนด์ ก็นี่เลยทุกคนมา2แบรนด์นะทุกคนนี่เลย ก็ต้องรอดูนะว่ามีแบรนด์อะไรบ้าง ส่วนอย่างที่2นะทุกคนก็จะเป็นปกใหม่ของเกมนะทุกคน ซึ่งปกนี้ก็ไปเอามาจากกลุ่ม Discord ของผู้สร้างอะไรทุกคน ก็จะมีรถคันสีเขียวฉากหลังเป็นสีม่วงนะ แต่อันที่ได้ผลโหวตมากที่สุดก็จะเป็นสีส้ม background ส้มแล้วก็รถคันสีดำนะทุกคน ประมาณนี้เลย จะเป็นเจ้าอพอลโลนะ นี่เห็นไหม จะเป็นเจ้าอพอลโลแล้วก็จะเป็นหน้าปีศาจนะทุกคน เหมือนกับหน้าฮาโลวีนเลย ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็ถือว่าเท่มากนะ ก็ต้องรอดูนะว่าคืนนี้จะเป็นยังไงบ้างฮาโลวีน week 2นะ ก็โอเคทุกคนสำหรับใครที่แบบคิดว่าตัวเองทำกิจกรรมไม่เป็นทำกิจกรรมไม่ค่อยได้ ก็สามารถติดตามผมได้นะ เพราะว่าผมจะมาสอนทำกิจกรรมทุกๆวันเลย ถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆผมก็จะมาอัปเดตให้คนดูนะ โอเค ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน วันนี้ผมไปแล้วนะ